สวัสดีครับคุณยายครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับผมมาพบพบมาพ้อกันช็อตสองเนาะรอบสองวันต่อไป หลังจากรอบที่แรกเป็นในส่วนของตัวเลขคำนวณคุณยายนั่งล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
ในส่วนของกลางโค้ง
แม่นครับ
อ่า บาดนี้ช็อตที่สองนี่ที่เป็นช็อตพิเศษเด้
อีอ้วน
ช็อตพิเศษคือเมื่อนี้นี่ มีพระคุณเจ้ามาฉันเข่าอยู่บ้านคุณยายนั่งหารูปเนาะ
อืม
อ่าคุณยายนั่งก็ตื่นแต่เช้าพูนละ
ครับ
หาแนวอยากแนวกินมา ให้พระฉันเข่า
อืม
เนาะฉันเพลวัน
สัน
สัน
ต่อไป
เพนครับสันเพน
เพนสันเพน
เออ หลังจากฉันเพลเรียบร้อยแล้วพระคุณเจ้าก็ได้พิมพ์เลขพิมพ์เบอร์ไว้ อ่าพ่อพี่น้องกันเดี๋ยวเห็นอยู่ด้านหน้านี่ก็คือเลขพระคุณเจ้าพิมพ์ไว้แต่ว่าช็อตเด็ดกว่านั้นมีหยังช็อตเด็ดกว่านั้นคือพระคุณเจ้าเพิ่นพิมพ์ปัญหาไว้ซึ่งปัญหาเพิ่นนี่ถืกมานับงวดบ่ได้แล้ว
ครับ
ว่างวดวันหนึ่งคุณยายก็ได้นำพระคุณเจ้านี่บ่หน่อย
ได้น้ำเพลินล่ะครับ
แมน
อ่า
งวดก้อนก็ได้เพื่อน
อืม แล้วเพิ่นเพิ่นมาสันเขาแล้วเพิ่นสันเขาอิ่มแล้วเพิ่นว่าจังไดปัญหาเพิ่นบัดนี้คุณยายลองว่าสู่ฟังเบิ่ง
แต่นะ เพิ่นบอกว่าบ่บ่แม่นปัญหาบ่แม่นนอนหลับดิเพิ่นเพิ่นนิมิตนั่งอยู่ซื่อๆนะ
เนี่ย โอ้โอ้เพิ่นนี่มันนั่งอยู่ซื่อคือนั่งสมาธิ
เออเพิ่น เออเพิ่นรถเห็นหงส์บินมาสองตัวว่าซั่นเพิ่น
ในนิมิตนั่งสมาธินี่
ในนิมิตนะเออ
ครับ
คือคือกันกับงวดก่อนล่ะว่าซั่น
ครับ
งวดนี้นะมันมาสองตัวมันมาสี่ตัวนะได้
หงหง
เออหงส์หงส์บินคู่กันมาผัวเมียนะ บินคู่กันมาผู้หนึงมาฮอดแล้วผู้หนึงก็มาอีกนะมันได้เป็นสองคู่
โอ
เดี๋ยว้คุณยายอีกสองคู
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหงจักตัวเดี๋ยวนี้ค่อยจับสนเหรอ
อืม สี่โต
โอซีโต
โอ้หง
สี่โตมาสองคู่เอา
อืม
เนาะสมองเขา
เดี๋ยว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 มานี่เดี๋ยวที่แรกหงบินมาสักก่อน
อืม แมน
หงคู่หนึ่งบินมา
แมน มาหาปูน่ะมาเลยเออมาแล้วบาดรุ่นตัวหนึ่งเออคู่หนึ่งมาอีก
มาหาปู โอ้บินมา
มาสองคู่มันเป็น
มาสองคู่มาพร้อมกัน
แมนมันเป็นสี่ตัวจังว่าขอบานที่เป็นเลขหาบหยังสันนี่
อืม
จังว่าข่อยก็
เอาจังที่
เอาว่า
อาจารย์เพิ่นบอกว่าหงน้ำหยังบ่
บ่เพิ่นบ่บอกมีแต่ละเว้าจังสั่นคือแมงมุมนี่ล่ะแล้วเว้าแค่นั้นเราบ่ได้เว้าว่าจังได๋คือให้ข่อยนี่เป็นตัวตีตีปัญหาเอง ข่อยก็ได้บอกว่า ข่อยเน้นไปเลยสองสี่น่ะ
เอ๊ะผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมงงเลยคุณยาย
อืมคือจะเป็นสองหก
เพิ่นบ่บอกหยังคือแมงมุมนี่ล่ะหมายความว่าไง
เออเอาแมงมุมน่ะเพิ่นบอกว่า อันนิมิตเห็นแมงมุมลงมาเจ็ดขาน่ะแหม
โอ้งวดก่อนงวดก่อน
่เอองวดก่อนน่ะ
โอ้คือคือกำลังคุณยายกำลังสิบอกว่างวดก่อนเพิ่นก็บ่ได้บอกหยังมีแต่แก้นิมิตสู่ฟัง
แมนแมนแมนเพิ่นบอกแค่นั้น
งวดนี้ก็แก้แต่นิมิตสู่ฟังเด้
แมนแมนให้ข่อย
แม่นบ่
อัน ตีเอาเองโลดนะ
โอ้เพิ่นบ่บอกว่าหงน้ำหยัง
เพิ่นน่ะ บอกแล้วมาคอยถามหมู่เจ้าว่าหงมันน้ำหยังหงน้ำหยัง
แต่บัดนี้ ครับ หงน้ำเจ้วะ
อืมน้ำหยัง สิเป็นนกบ่
หงนี่มันน้ำหกเด้หง
เป็นหก
หงนี่น้ำหกครับ
หกสองหกสี่
หงนี่กับนกคือกันดิเปลี่ยนเป็นประเภทนกคือกันดินกก็นามหกเด้
ครับ แม่น
เป็นหยังค่อยนกน้ำหกดิเพราะว่าวิหกเด้
นี่เด้ นี่ได้ได้นี่ได้เพิ่นให้นะหกสามหกสี่นี่เด้
อ่ะ
นี่ล่ะเลขของปูนะ
อันนี้เพิ่นเลขเพิ่นตีไว้แล้วบ่
แมนนี่เพิ่นตีไว้แล้ว
เพิ่นเพิ่นให้ไว้แล้วบ่นี่
แมน
แต่แต่ว่าปัญหานี่เพิ่นให้แล้วเพิ่นเพิ่นให้ปัญหาก่อนค่อยเขียนเลขบ่
เพิ่นให้แล้วเพิ่น บ่ล่ะเพิ่นเพิ่นให้เพิ่นบอกแม่ไว้แล้วเพิ่นไปเฮ็ดเอาเองอยู่ผุนบานเมียเพิ่นเอาให้แม่แค่นี้นะ
โอ้เพิ่นไปเฮ็ดไว้แล้วเพิ่นวัดเมื่อเพิ่นเอาให้
อืม อืม
เพิ่นว่าโอ้ยอย่าปึกหลายวางสิบ่
บ่
บ่
ข่อยแห้งเปงปองก็เล่า
บ่ บ่
นี่ล่ะมันออกอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่านะให้เจ้าพิจารณาเอาเด้อยายว่าซั่นนี่เรา
เออ
สอนสี่มานี่หกสี่นี่หกสามหกสี่นี่นี่พี่หกมันบ่
ครับผม อันแปดนี่ไม่ยังนี่แม่
หกหก เอาแปดเล่นแปดเล่นซื่อๆหรอก
แปดเดือนมา
มาลักลอยแต่บองสั้นบ่ครับยายเฮ็ดจังได
อืมมันก็สิมาจังสั่นตัว
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เออ
มึงเอาคู่กูไปบอกหั่นหอยอยู่ไส
เออเอา นี่เนาะ
ท่านเอาคู่ไปบ่เอามานี่
แปดเนาะ
อืม
แปดนี่เพิ่นมาขีดไว้เทิงลูกศรนี่หมายความว่าไงแม่
หมายความว่าคันละหักันถ้าว่าสิวีหกแม่นบ่จะเป็นหกแม่นบ่
เนี่ย อ่า
หกหกสี่ตัวแล้วก็สิเป็นหกสี่
ตีหกสี่เลย
แม่น
หกนี่หมุนอาจจะเป็นเก้าถูกต้องไหม
นั่นล่ะที่เราเฮ็ดไว้นะหกสามหกสี่น่ะแล้วนี่
โอ้ เออเออ หกสาม
จ้า
หกสี่หกเก้าในส่วนเพิ่นตีความฝันเพิ่นไว้
จ้า แต่ลูกเลขเพิ่นมันส่วนมากสิเข้าแต่บุญดิ
บ่
นี่ของแม่เป็นล่างเห็นบ่ อืม
อ่าอ่าอ่าคันคันเข้าบนนี่เฮาเอาแปดใส่รถนี่มันค่อยได้สามตัว
อืม
เนี่ยเพิ่นเฮ็ดไว้ให้อยู่นี่ข้อหม้ออยู่นี่เห็นบ่นี่เพิ่นเอาไว้เทิงสอนนี่เด้
แม่น อันนี้ล่ะอยากให้ลูกแม่นบ่เฮามีเงินเฮาก็รู้ได้คือกันได้กินเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าคือกัน
บาดนี้ ครับผม
ให้คิดให้ โอ้ยอย่า
คุณยาย
อืม
ในฝันเพิ่นนั่นมีคนเอาปืนจ่อหงบ่
บ่
บ่
บ่มีหยังมาหาเพิ่นซื่อๆนี่
โอ้มันนี่แปดมานี่บ่เจ้า
มีแปดมาซั่นดิจังว่า
เอาเอาแปดน่ะเพิ่นให้ว่าคือคือหลักพระ
โอ้
ปูน่ะเป็นแปด
อ๋อ้
โอ ปูนิมิต
อืมปูนี่มี
เพิ่นก็คือตีเป็นโตปูนี่เป็นแปด
อืม
ครับ
อ่า
เดี๋ยววันนี้ขั้นขั้นหมายถึงว่างวดก่อนเพิ่นก็ว่าปกติปกติ ฟังปกติ คอยนี่เป็นแปดแม่นบ่
ครับ
ปูว่า
อ่า
เราบ่ว่าเราบอกว่าไม่ย่ายย่าย มีเจ็ดขา
อืม
ปกติมันมีแปดแม่นบ่แล้วว่า
อืม
มันมีเจ็ดขา
ครับ
มานี่เราก็เขียนให้แม่โตที่แม่เขียนให้รถ
อืม
สันนี่มีปัญหาหลายอย่าง
ครับ
ผู้อื่นน่ะบอกขั้นแม่คิดอีหยังหลายๆน่ะเป็นบ้าก็เน้อเนาะ
ว่า
ทารี่
อย่าว่าเปลี่ยนบ้าบ่นี่อันอันหนึ่งสี่สี่สองกับเก้าหนึ่งนี่มาจะใส่แม่
สี่ สี่สี่สองจังไหนเลย
นี่แปดหนึ่งสี่กับสี่สองกับเก้าหนึ่งนี่มาจะใส่ครับ
บ่ละ บ่ละอันเลขสองโต
โอ้อันนี้เฮ็ดเฮ็ดไว้ซื่อนี่
เลข อืมมันเพิ่นเขียนผิดซื่อๆนี่นะบ่มัน้แปดดิ
ว่าโอ มันโอ้เอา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 
เขียนผิด
คือคือคือเลขสองตัวเนี่ย
ค่าทิมแล้ว
เออแต่ว่าเน้นล่างมีหาหนึ่งตัวเดียวเท่านี้ ต้องให้นะ
โอ้เน้นล่างมีหาหนึ่งตัวเดียว
เออหาหนึ่งตัวเดียวแต่ของแม่มันเป็นหาสองบ่
อืม
แม่เป็นหาสองของแม่
แล้วเอาเลขซุ้มนี่มันหยังนี่คือลูกศรชี้ไปเชี่ยวชาแต่นี่ชี้ไปจุดทาง
อันเลข อันนี้นะเพิ่นก็คือเฮ็ดให้การบ้านไว้ว่ามักตัวใดมักตัวนี้ตัวนี้หรือตัวจังไรก็ไปพิจารณาญาณเอาโอ้ยแก้วแห้งออกวอง
ครับผม
อืม
อืม
ก็คือประมาณว่าจังซี่บ่คุณยาย
พอดี อืม
ส่วนความฝันนี่สิมีอยู่แต่มุมน้อยๆนั่นส่ำนั้นแม่นบ่
แมนแมนแมนที่
มีอยู่นี่
ที่มี
ก็
มีอยู่นี่
มุมนี่เท่านี้
ส่วนซุมพุ่นสิเป็นไอ้การบ้านเป็นสูตร
อืม
เลข
เป็น
อืมอืม
สูตรจังซี่บ่
สูตรเป็นเป็นคำนวณเป็นเลขหลักมันเลขสูตรมัน
อืมอืมอืม เออเพิ่นใหายมาแม่เก็บไว้สูงวดสูงวดเท่านี้นี่นะ
นี่นะ
เออ
นี่มะหนึ่งศูนย์เก้านี่บอกแม่
นุ่งหนึ่งศูนย์เก้าลงไปนี่ละท้ายเอาไปโรดไปพิจารณาย่านเอาพุ่งเจ้านะ
อันมื้อนี้กับแม่นบ่นี่แม่
ท้ายเอาโรด
ว่ามันคือหลายโพดแต่บานนี่
เอาท้ายไปไปเพิ่นอันนั้นเอาเนาะตั้งแต่โตเฮาสิขีดไว้ก็เฮาขีดหาหนึ่งนี่กับหกสี่เท่านั้น
โอ้เท่านั้น
อืม
โอ้เนี่ยเพิ่นเน้นล่างพร้อมตัวนี้
เออ ตัว ล่างหาหนึ่ง
ห้าหนึ่งกับหกสี่เท่านั้น
อันนี้หกสี่เท่านั้น
โอ้ปัญคันสมมติว่าเขาปัญหาเพิ่นงวดนี้ก็สิอยู่วนอยู่นี่ละหกสี่
แมน
ครับ
เนาะ
หาหนึ่ง
แมนแมน
เออ
เท่านั้นเอาแค่นี้จบ
ครับผม
เห็นบ่เห็นบ่เจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง
ครับผมให้เท่านั้น
โอ้
โอ้ยเนาะมาเรียนเนี่ยถอดจากสองมือ
บอกคุณยายผมเข้าใจแล้ว
เออ
หลังจากที่นั่งมาอยู่โดน
แมน
อืม
คือเพิ่นขีดมาให้แล้ว
ให้คิด
อ่า
เออ
เห็นมาให้คิดเอาก็
เราสับขาหลอกตัว
ซับขาหลอก
จะเอามาเอาละเขียนชื่อตัวนี้แล้ว
อืม อย่ามาไปออกสับขาหลอกคุณเนอะ
<laughs> เออเออ
เออ
ออกสองสี่สองหาม
เออ ไปออกการบ้านคุณสับขาหลอกคุณ
เยอะเลย
มันจะหักออกคนเดียวเนาะ
เออ
เอาก็แล้วแต่บนหันนะ
อืม
เออ
เออเอา
วันนี้เฮาก็ไปนี่เอาบอกว่าเออตัวนี้มันเป็นยังไงเนาะเจ้าก็เป็นผู้คิดเจ้าก็เป็นผู้คิดไปคิดว่าโอ้ตัวนี้มันเป็นบ่เนาะเอาเขียนไว้เป็นการบ้านอย่างหนึ่งอีก
ครับ อืม
ถ้าดิ
โอ้ย
โอ้เพิ่นให้เป็นการบ้าน
โอ้ยเนาะอยากโอ้ยเถาะ
อืม
ปวดแล้วหัวนะไอ้มึง
มันมันเป็นจังซี่คนมีโชค
ครับ
อืม
เพิ่นให้เป็นการบ้านเพิ่นบ่ให้เฮาซื้อเด้นี่
ให้การเป็นการบ้าน
แมน
ให้เป็นการบ้านซื่อๆบ่ได้
อืม เออ
คิดให้เฮาปวดหัวซื้อจังสันบ่ให้เฮา
ให้ซื้อ อ่า
อืม
อ่า
เฮาไปคิดแบบว่าฝึกสมองประมาณนั้นบ่จังไหน
มานี่ไรก็คือแค่นี้มันบ่จบ
ครับ เอาบัดนี้บวกกลับขึ้นมานี่อีกบัดนี้แม่บวกกลับขึ้นมาฝันส่วนโตแม่
มาใส่
แม่ตีแม่ตีจังไหนฝันฝันเพิ่นนี่
บ่ตีแม่บ่ตีเพราะว่าถ้าถ้าถ้าซื้อเอาโลดคันแม่มากก็สิมาก ซื้อตัวนี้กลับไปกลับมาเอาคันเพิ่นมามีศูนย์บ่เอาศูนย์มาไว้ทางหน้าพี่ เอาศูนย์มาไว้ทางหน้าสองแปดสี่แปดจึงสิโลดคือแม่ลงให้เท่านั้นแม่อืมแม่บ่ตีของเพิ่น
อืม บ่ อืม บ่ มีความคิดเห็นจังไหนบ่สำหรับไอ้เพิ่นตีมาให้แล้วหกสี่กับเก้าสี่เนี่ย มีความคิดเห็นนอกเหนือจากหันจังไหนบ่
สี่ สี่เก้าอันเก้าสี่สี่เก้านี่นะ แต่ว่าวังหันนะเพิ่นมันเข้าสิบเจ็ดตัวเดียวเนาะ
ครับ
สิบเจ็ดตัวเดียว
อืม
มาคู่กับของแม่ของแม่เป็นหกหนึ่ง
อืมอืม
มันบ่มีเลขเลขในอันนี้บ่มีบ่มี
มันก็เลยมาสมพอปะ
อืม เออมันมา
เนาะ
มันก็เลยมาจังสั่น
มันมีเลขตัวใดเนี่ยตรงกันกับเลขแม่บ่เนี่ยเอา
มันมีเลขตรงกันกับเลขแม่มี
เนี่ยเนี่ยซุ่มอยู่นี่
มีสี่ มีมีอยู่แต่ว่ามันเป็นกินกันคนละแต้มนะนาย
บ่
เอออันนี้มันเป็นหา
โอ้ยอย่าว่ามีต่อกันกินกันคนละแต้ม
เป็นหาสอง เออกินกันวัสนาหาสองของแม่หาสอง
เออกะหันละ
ก็ยังเป็นหลักหาคือกันว่าถวาย
อืมเป็นอาหาคือกัน
ครับก็คือเป็นหลักหา
นี่สองสี่แม่นบ่สองสี่ของแม่
ครับ
หาสองของแม่เท่านั้นก็
คือจังหวัดวันหนึ่งเนี่ย เลขไห้มากับบ่คือกันเด้
ครับ
อืม
อาจารย์ไห้มาหนึ่งเจ็ดนั่นวะ
เออ
ครับ
แม่ไห้มาหกหนึ่งนั่นวะ
หกหนึ่ง
เออ
ก็เลยออกทั้งล่างทั้งบนเพราะฉะนั้นแล้วก็ถือว่างวดนี้เนี่ยปัญหาเพิ่นเนี่ย
แมน งวดนี้นะบ่ที่ อืม
ก็ให้แนมแนมแยกกันออกไปเลย เนาะ
อย่าเด่นน้ำลูก
ครับ
แนมแยกกันออกไปเลยคือ เพิ่นอาจสิมาบนแม่นางอาจสิมาล่าง
บนของเพิ่นมาบนแน่นอนเลยหนู
ครับ
แม่นวะ
ครับเป็น
เพราะ
ของเพิ่
ไปได้ครับ
ว่าเลขเพิ่นเคยเข้าแต่บนบ่แม่
นมาบนแน่นอน บนเขาตาบนทุกหมวดเลยแต่ของแม่นี่หานี่ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ล่างนี่
โอ้ บ่
ห้าล้านเปอร์เซ็นต์ล่าง
ที่กิ่งเอฟ
ล่าง
ที่กิ่ง เอฟ ซี เบิ่งนี่บ่งงเนี่ย
ครับ
มองงนี่อยู่นี่
บ่งงย้อนบุญผ้ารวยนี่ที่เว้าไปเว้ามาสับสนงง
ก็เลยงงเลย
ข่อยแต่ข่อยเว้าข่อยยังงงอยู่เดี๋ยว
<laughs> อุ้ยจะสิเว้าว่าจังไหนเนาะ
เออ
แต่ว่าแม่ว่าหมู่เจ้าสมองมานำบ่อย่าเครียดให้แม่เด้อเว้าเนาะ
ห่วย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  ป้าจันเฮาเมียหวัดดีครับขอบคุณหลายๆ
<laughs> แม่นั้น อยากมาว่าให้หมู่มีคนมาเว้ามาปรึกษากัน อยู่ผู้เดียวหาเรื่องเทียนน่ะบ่คำเทียนจนว่าเหมิดวันบ่คิดบ่ออกนี่
บ่
แต่กูจะเอาตัวใดเนาะลงกูสิปล่อยตัวใดเนาะค่อยจะได้เข้าให้มาเนาะกูสิจังไหนเนาะ
อ่า
คือเจอนอนหลับหาลังมือนะบ่ได้หยังนี่สมองบ่
บ่ เออ
work
สมองบ่ work บ่เน่า
<laughs> สมอง
คิดบ่ออก
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย stupid คักหมื่นเศร้าเหมือนนอนแล้ว
น่านเห็นบ่ ภาษาอังกฤษลังออกมาแล้วบัดนี้ข่อย no good แล้วเดี๋ยวนี้
แม่นตัว
เออ
head not work เนาะวัน
เออ
เขาว่านะโอ้ยผัวฝรั่งข่อยนะแล้วเฮงดาข่อยดีเนาะนะนะ please what to talk no please
เออ เออ
speak me please ขันเฮาเครียดนะว่าลูกรังลูกได้ตะลุตนที่ขึ้นหอดแต่ที่ขึ้นหอดตัว
เออ เออ
มันนี่นะมื้อนี้แล้วว่า เป็นเป็นไงมันบ่เฮ้ยเสียเว้าภาษาอังกฤษบ่
เออ ภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ออกได้อยู่บ่
เออได้ ได้อยู่ภาษาอังกฤษเราได้
ไอ้ what you think now ว่าสันว่า
เออ
เออ เขาบอกว่าคิดอะไรอยู่บ่ล่ะเออสิได้แบบไปจังซี่บ่
เออ เออ
What you think now ว่าสันโอ้ย now head not work me ประวางสิเนาะ
เออ เออแม่นี่ดีบ่แม่
โอ้ยอีหลีเถอะดิผัวข่อยน่ะ
บ่ ข่อยก็บ่รู้เรื่องแต่เจ้าเว้ามา
เหรอเอ้ย ผู้ใดสิได้